ล่าสุด ธกส.เปิดเว็บให้เกษตรกรแจ้งบัญชีธนาคารอื่นรับเงินได้ในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ เกษตรกรที่ต้องการใช้สิทธิรับเงินช่วยเหลือจากโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน แต่ไม่มีบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com เพื่อใช้บัญชีธนาคารอื่นได้ซึ่งสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์รายงานว่าธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง สำหรับวันที่ 7 พฤษภาคมนี้กระทรวงการเกษตรจะเปิดเว็บไซต์ลงทะเบียนเกษตรกรสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธกส.สำหรับเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากธกส.อยู่แล้วสามารถใช้บัญชี เงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรขอให้ตรวจสอบว่าบัญชีธกส.ที่ถืออยู่นั้นมีชื่อนามสกุล ตรงกับชื่อหัวหน้าครัวเรือนหรือไม่สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีธนาคารใดก็ได้ของตนเองผ่านทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ของธกส.ซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 7 พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ธกส.ระบุว่าจะสามารถโอนเงินได้ประมาณวันละ 1 ล้านรายโดยจะเริ่มโอนได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไป สำหรับการตรวจสอบเกณฑ์การรับเงินช่วยเหลือของเกษตรกรปลูกพืชจะต้องเป็น เกษตรกรที่ได้ปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูกระหว่างปี 2562 ถึง 2563 เท่านั้น ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวได้ทางเว็บไซต์ หรือดูจากติดประกาศภายในชุมชนตามที่ตั้งแปลงปลูกภายในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้เพื่อจะสามารถปรับปรุงข้อมูลให้ถูกต้องได้ทันกำหนด สำหรับใครที่ไม่มีบัญชีธกส.วันที่ 7 พฤษภาคมนี้ก็เข้าไปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ล่าสุดใครใช้ธนาคารสถานะเปลี่ยนแล้วหลังรอคอยมานาน จากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรการจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือน มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรการทั้งสิ้น 11 ล้านคน จ่ายเงินไปแล้ว 8.7 ล้านคน เหลืออีกจำนวน 2.3 ล้านคน โดยจะต้องจ่ายเงินให้แก่ผู้ที่รับสิทธิ์ให้หมดภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ ซึ่งวันนี้มีผู้ได้รับเงินช่วยเหลืออีก 220,000 ราย ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ใช้บัญชีธกส.เพื่อรับเงิน ขณะนี้เริ่มมีการเปลี่ยนสถานะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้ว พร้อมกับมีข้อมูลในตารางแจ้งว่าเงินจะเข้าวันไหนอีกด้วย ผ่านการเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรกตอนนี้ทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ยังเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์เมนูสีม่วงเพื่อตรวจสอบรับเงินช่วยเหลือต่อไปดีใจด้วยสำหรับผู้ที่สถานะเปลี่ยนได้รับสิทธิ์ตามมาตรการซึ่งทางคลังจะรีบทยอยโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์โดยเร็วที่สุดล่าสุดชัดเจนแล้ววันโอนเงินกลุ่มโอนไม่สำเร็จ หลายๆคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วแต่เงินโอนไม่สำเร็จสักที ให้เข้าไปที่เมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนแล้วสถานะได้รับสิทธิ์แต่ข้อมูลชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียนเท่านั้นการแก้ไขสามารถทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นแนะนำให้เลือกรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนจะสะดวกในการรับเงินที่สุด โดยคลิกที่เมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิดบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน1ปีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนเลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง แนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จ หลายคนกังวลว่า วันที่ 22 กับ 29 มาแล้วยังโอนเงินไม่สำเร็จเลยแล้วจะทำอย่างไรจะได้เงินวันไหนล่าสุดเพจ Facebook Tag for Me ได้โพสต์ข้อความระบุว่า สรุปสำหรับกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จในรอบที่ 1 และ 2 ในเดือนเมษายนระบบจะโอนเงินอีกครั้งในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้โดยจะโอนเข้า 5,000 บาทไม่ทบ เป็น 2 เดือนแล้วจะทำการโอนเพิ่มอีกทีคือช่วงปลายเดือน ส่วนที่ กลุ่มที่โอนไม่สำเร็จโดยเริ่มโอนในเดือนพฤษภาคมระบบจะโอนเงินเข้าอีกครั้งในวันที่ 8 พฤษภาคมโดยจะโอนเงินเข้า 10,000 บาท ทบเป็น 2 เดือนโดยจะเร่งโอนให้เสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลรออีกครั้งวันที่ 8 พฤษภาคมจะทำการโอนให้ครบทุกคนสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ขอให้ได้เงินทุกคนค่ะล่าสุดกรุงไทยตอบแล้วสถานะโอนเงินไม่สำเร็จต้องทำยังไง ทีมข่าวได้รับรายงานว่าจากกรณีที่รัฐได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บ ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ เชื่อว่ายังมีหลายคนประสบกับปัญหาได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จเช่นเดียวกับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ได้คอมเมนต์ถามธนาคารกรุงไทยว่าขึ้นโอนไม่สำเร็จเกี่ยวกับที่ลงทะเบียนรับเงินผ่านพร้อมเพย์แต่เพิ่งมาสมัครพร้อมเพย์ก่อนวันโอนเงินไม่นานเกี่ยวกันไหมคะ ซึ่งธนาคารกรุงไทยตอบกลับว่า สวัสดีค่ะ แนะนำให้ลูกค้าตรวจสอบการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อย ระบบ จะตรวจสอบข้อมูลจากหมายเลขบัตรประชาชน และโอนเงินให้อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม โดยทบยอดเงินรวมให้ 2 เดือน 10,000 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ล่าสุดเปิดหลักเกณฑ์นักศึกษาลงทะเบียน รับเงิน 5,000 บาท มติครม.เห็นชอบขยายจำนวนเงินช่วยเหลือโควิด -19 เป็นเวลา 3 เดือน อ้างอิงจากกลุ่มผู้ลงทะเบียนเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com อีกครั้ง โดยหลักเกณฑ์ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนักศึกษาครอบคลุมกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระรับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราว กิจการส่วนตัว ค้าขายรวมถึงนักเรียนและนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ โดยจะใช้ฐานข้อมูลผู้ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com และอาจจะมีการให้ยื่นข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ทางนี้เราไม่ทิ้งกันนักศึกษาจะจ่ายเงิน 5,000 บาท แก่กลุ่มผู้ที่อยู่ในวัยเรียน แต่ต้องมาทำงานเสริมแบบพาร์ทไทม์เพื่อช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยจะทยอยจ่าย 3 เดือนเหมือนกลุ่มอาชีพล็อตแรกที่ได้รับไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดเผยวันโอนเงินกลุ่มโอนไม่สำเร็จใครอยู่กลุ่มนี้เช็คกันเลย สำหรับหลายคนที่ผ่านเกณฑ์แต่ก็ยังโอนไม่สำเร็จให้เข้าไปที่เมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ใครบ้างถึงจะมีสิทธิ์ในการแก้ไขนี้ เพราะผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว สถานะได้รับสิทธิ์ แต่ข้อมูลชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียนเท่านั้น การแก้ไขสามารถทำได้ครั้งเดียวเท่านั้น แนะนำให้เลือกรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนจะสะดวกที่สุด ท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ โดยเข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลผิดพลาดแนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จ หลายคนกังวลว่าผ่านวันที่ 22 กับ 29 มาแล้ว ยังโอนเงินไม่สำเร็จ แล้วจะทำอย่างไรถึงจะได้วันไหน ล่าสุดทางด้านเพจ Facebook tagforme.com ได้โพสต์ข้อความระบุว่า สรุปสำหรับกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จในรอบที่ 1 และ 2 ในเดือนเมษายน ระบบจะโอนเงินอีกครั้งในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ โดยจะโอนเข้า 5,000 บาท ไม่ทบเป็น 2 เดือน แล้วจะทำการโอนเพิ่มอีกทีคือช่วงปลายเดือนค่ะ ส่วนกลุ่มที่โอนไม่สำเร็จ โดยเริ่มโอนในเดือนพฤษภาคม ระบบจะโอนเงินเข้าอีกครั้งในวันที่ 8 พฤษภาคม โดยจะโอนเข้า 10,000 บาท ทบเป็น 2 เดือน โดยจะเร่งโอนให้เสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้สถานะยังไม่เปลี่ยนคาดว่าวันที่ 8 พฤษภาคมนี้จะทำการโอนให้ครบทุกคนสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ขอให้ได้ทุกคนครับ